เรื่องลับมาก
No censor.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องลับมากนะครับวันนี้พบกับอาจารย์เสรีและก็ต๊อบวุฒินันท์
ซิงเจียอยู่อีซิงนัวหวักชัย
ซุนเจียควายเลอ
ตัวถัง
ขอโทษวันนี้ลืมเลยผิดคิวว่าจะทักทายเรื่องของเทศกาลตรุษจีนก่อนแล้วจะเปิดรายการเองเสียเลย
อาเลินไม่เป็นไร
คือกำลังจะตื่นเต้นอยู่กับผล
ตื่นเต้นกับอะไร
การเลือกตั้งซ่อมกทมเมื่อคืน
จะจะถามความรู้สึกพี่ไหม
<laughs> ไม่อยากถามเพราะรู้เลยว่าอาจารย์ต้องมีความสะใจอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
ไม่พี่มีความรู้สึกสามเรื่อง
ไม่ได้เสียใจเหรอฮะอาจารย์
พี่มีความรู้สึกสามเรื่อง
อ่ะจากแรก
เรื่องแรกคือมีความรู้สึกว่าเออเรานี่ก็เป็นสินแสได้
<laughs> อ๋อใช่ถ่ายแม่นแม่น
พี่ทายแม่นมากที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องชนะด้วยสาเหตุที่ว่าหนึ่งเขามีฐานเสียงเดิมดูอยู่นะครับที่แล้วเนี่ยเขาแพ้ธีระนิดเดียวเองนะ
อืม ครับ
สองพี่เชื่อว่าคนอย่างเขาเนี่ย ลงเลือกตั้งเอ๊ะลงพื้นที่ตลอดเวลาแม้ว่าไม่ได้เป็นสส
อืม
ก็ทำให้ประชาชนพอใจ ข้อที่สาม คนที่จะเลือกเพื่อไทยจะไม่เคยชายตาไปมองพรรคอื่น
อืม
คือฉันจะเลือกเพื่อไทยเนี่ยงั้นพรรคอื่นจะเสนออะไรใครมาฉันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันก็จะเลือกเพื่อไทย ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่เลือกเพื่อไทย คนไม่เลือกเพื่อไทยจะมีพรรคให้เลือกว่า พรรคกล้าดีไหมพรรคไทยพรรคดีดีไหมพรรคพลังประชารัฐดีไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นคะแนนมันก็จะแตก
แต่เหล่านี้แพ้แตกออกมาเยอะเลยนะ
แต่ค่ะชัดเจน
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้คืออันแรกที่เป็นความรู้สึกของพี่บอกเออฉันก็เป็นสินแสได้นะนี่ฉันแม่นมากเลย
อืมใช่
ในเรื่องของการลงคะแนนเสียง ข้อที่สอง เป็นความรู้สึกที่ไม่แปลกใจอีกเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่อยากจะบอกตรงๆว่า ร่วมกับความรู้สึกของหลายๆคนที่บอกว่า เออประชาชนในเขตนี้ได้ให้บทเรียนพลังประชารัฐ
หมายความว่าไม่ขลังแล้วเหรอพลังประชารัฐน่ะ
พลังประชารัฐเขาขลังเพราะว่าตอนปีหกสองก็ชูลุงตู่เป็นนายก
มีบารมีลุง
ใช่ แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะแพ้จะชนะยังไงมันไม่ได้มีผลต่อการที่ลุงตู่จะเป็นนายกเพราะลุงตู่เป็นนายกแล้ว
แต่ที่ผ่านมาลุงป้อมลงพื้นที่เองเลยนะ เลยหลวงพ่อป้อม
เราคุยถึงเรื่องลุงตู่เราคุยถึงเรื่องลุงตู่พี่ไม่คุยลุงอื่น
หมดแล้ว แต่หัวหน้าพรรคไงอาจารย์
ลุงตู่ คือในตอนที่เขาเรื่องนั้น ตอบต้องย้อนความคิดไอ้ความจำตัวเองปีหกสองเนี่ย
ครับ
คนลงคะแนนให้พลังประชารัฐเพราะลุงตู่
อืมใช่ใช่
เข้าใจไหมครับ ทีนี้ปรากฏพรรคพลังประชารัฐได้กระทำการหลายอย่างที่ทำให้ คนที่เคยลงคะแนนให้พลังประชารัฐเพราะว่าอยากให้ลุงตู่เป็นนายกเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ
อืม
นะฮะอ่ะต๊อบดูอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ
อ่า
เรื่องการเป็นรัฐมนตรีต๊อบจำได้ไหมตอนนั้นมีคนที่เขาเองก็ตบัดสัตว์อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ถูกปะ
อืม
ต่อมานะ ถามว่าคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยรู้ไหมว่าสี่กุมารเป็นคนก่อร่างสร้างพรรคพลังประชารัฐ
ใช่
รู้ไหมว่าสี่กุมารทำงานหนักมากในการจะทำให้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วจู่ๆมีสสจำนวนหนึ่งในพรรคนี้ซึ่งไม่รู้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืม
เอาเขาออกจากตำแหน่งเอาเขาออกจากอำนาจ
ออกไปใช่
ซึ่งตรงนี้ประชาชนจำนวนหนึ่งมองว่าเป็นความอกตัญญู
อืม
นะครับอ่ะต่อมา
ครับ
ปรากฏว่ามีข่าวจะเป็นข่าวจริงข่าวลือไม่รู้แต่มีคนเชื่อเยอะ ว่ามีความพยายามจะล้มนายกรัฐมนตรีในการที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมตอบ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าเฮ้ยถ้าทำกันแบบนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้ละ ตอนที่เขามีการเรียกประชุมเนี่ยไม่รู้ต๊อบ หวังเหมือนพี่หวังไหม พี่หวังว่าจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารพรรค
อืม
แต่พอประชุมเสร็จเป็นไง ออกมาเหมือนเดิม
ฮะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นคนก็ผิดหวัง
อืม
อะตกลงนี่แสดงว่าพรรคนี้เนี่ยเขามองเห็นว่าการที่ลุงตู่กับคนคนหนึ่งมีปัญหากันเนี่ยเขาจะยืนข้างนู้นหรือเปล่า
แต่ผมมองว่ามันง่อนแง่นมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วอ่ะ ตั้งแต่ตอนตั้งพรรคแล้วก็เลยไม่ค่อยจะคาดหวังอะไรมาก
ก็ตั้งแต่ก็คือตอนนั้นคนตั้งพรรคคนเองหลายคนเขาก็หนักใจเฮ้ยฉันจะเลือกพลังประชารัฐให้ลุงตู่เป็นแต่ฉันก็รู้สึกว่ามีสสบางคนที่มาร่วมตรงนี้เป็นสีเทาเป็นสีดำถูกไหมมันก็มีความรู้สึกอย่างนี้
อืม อืม ครับ
อ่ะ ทีนี้พอพรรคมีท่าทีแบบนี้ แล้วก็ปรากฏสื่อมวลชนก็ช่วยกันกระหน่ำด้วยการนั่งนับจำนวนสสที่ออก
อ่า <laughs> ใช่
ที่ตามลุงตู่และตามลุงป้อม
อ่าครับ
มันก็เห็นความแตกแยกอย่างชัดเจน
อืม อืม
ใช่ไหมครับเอาล่ะ ด้วยเหตุทั้งหมดเหล่านี้มันก็ทำให้หลายๆคนมองว่า เฮ้ย นี่ตกลงนี่กล้าหาญชาญชัยต่อกรกับลุงตู่โดยลืมไปแล้วหรือว่าที่ได้ตั้งรัฐบาลก็เพราะมีคนเขาอยากให้ลุงตู่เป็นนายกเขาจึงลงคะแนนให้
อื ม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อตอนอยู่สงขลาเขาก็ให้บทเรียนนะตอนอยู่ชุมพรเขาก็ให้บทเรียน
ชุมพรให้บทเรียน
แต่บทเรียนที่ภาคใต้ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นักก็เนื่องจากว่า คนที่เขาลงที่ชุมพรเขาก็มีฐานเสียงของเขาอยู่คะแนนเขาไม่ได้ต่ำต้อยไปจากเดิมนะเพียงแต่ว่าคะแนนของทางด้านประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับ
อันนี้แหละมันก็เลยทำให้ ประชาชนบอกว่าถ้าคุณหยิ่งขนาดนี้คุณพยองขนาดนี้ เราขอให้บทเรียนคุณ
อืม
นอกจากเรื่องบทเรียนในการไม่พอใจกับทางด้านพรรคแล้วเนี่ย พี่เชื่อว่าตอบมีคนเขามองว่าการที่เอาญาติพี่น้องมาลงเนี่ยมันเหมือนเป็นการดูถูกประชาชน
อืมไม่ให้เกียรติคนพื้นที่ใช่
เขาอยากเห็นว่ามันมีกระบวนการในการคัดเลือกมากกว่า
อืมอ่า
นะ ก็คือมีการประชุมพรรคมีการนำเสนอมีการพิจารณา ไม่ใช่คนนี้หลุดเอาคนนี้มาคนนี้หลุดเอาคนนี้มา
อ่า อย่างนี้
มันง่ายไป
ถ้าถ้าอาจารย์มองภาพรวมของพลังประชารัฐตอนนี้เท่าเรียกว่าแบบโอ้โหเกือบจะจมดินแล้วนะ
คือบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าไม่มีลุงตู่เนี่ยเขาไม่มีทางได้คะแนน
อืม
และหลายคนตอนนี้ที่เป็น เอฟ ซี ของลุงตู่ กำลังอยากเห็นว่ามีพรรคไหนไหมที่จะเข้มแข็งขึ้นมาแล้วให้ลุงตู่ไปเป็นแคนดิเดตของพรรคนั้นเขาไม่อยากให้ลุงตู่เป็นแคนดิเดตของพลังประชารัฐแล้ว
อ่า อ่าเพราะตราบใดที่ยังร้าวฉานกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ยิ่งอีตอนที่เอาคนออกยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย
โอ้โห
พี่เชื่อว่าหลายคนมองว่ามันเป็นกระบวนการที่ทะแม่งทะแม่ง
อ่า ครับ
เพราะว่าเราก็เคยเห็นเพื่อไทยขับคน
อืม
นะเราก็เคยเห็นอนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลขับคนเขาจะต้องมีการพูดถึงความผิดชัดเจนใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เขาต้องตั้งกรรมการสอบสวนใช่ไหมคะ
ครับ
ต้องมีกรรมการลงมติใช่ไหมคะเขาจึงขับ
ถูกฮะ
แต่รู้สึกของพลังประชารัฐไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
ดูเลื่อนลอยดูนึกจะขับก็ขับอ่า
จู่ๆก็จัดประชุมกัน แล้วคนที่อยากไปก็ขอให้ไล่
อืม
มันก็เป็นกระบวนการที่แปลก
อ่า อ่า
ทั้งหมดเหล่านี้มันทำให้คนบอกเฮ้ย
อืม
จะมีพรรคไหนไหม ที่มีกำลังเข้มแข็งพอ
อืม
มีจำนวนสสที่จะมีโอกาสได้รับเลือกตั้งมากพอแล้วให้ลุงตู่ไปเป็นแคนดิเดตตรงนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอ่ะพี่บอกความสองความรู้สึกแล้วนะ
ครับ
ความรู้สึกที่สาม แปลกใจระคนตกใจ
อืมแปลกแล้วก็แปลกตกใจด้วยแปลกใจด้วย
คือแปลกใจที่เขาได้คะแนนเยอะและตกใจที่เขาได้คะแนนเยอะ
คะแนนของของทางเพื่อไทยเหรอ
ไม่ใช่เพื่อไทยเขาได้น้อยกว่าเดิม คะแนนของพรรคก้าวไกล
อ๋อก้าวไกลคนที่มาลำดับที่สองเนี่ยนะ
เพราะอะไรตอบก็เนี่ยช่องนี้ก็เสนอข่าวเวลาเขาไปหาเสียงมีคนร้องเพลงไล่ก็มี
อ่า
กันตะโกนไล่ก็มี ไอ้แบบนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้จะได้คะแนนเหรอในเมื่อคนเขาไล่ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
อ่า อืม
แต่ก็มีหลายคนเนี่ยก็ไปวิเคราะห์ในโอกาสที่ว่าเขาน่าจะได้คะแนนเนี่ยนะครับ หนึ่งวิเคราะห์ว่า เขาไม่พูดถึงเรื่องที่เวลามีคนไม่ชอบเขา
ครับ
ก็คือเรื่องสถาบันเขาไม่ได้พูดเลย
สถาบันไม่แตะเลย
สองเขาว่ายงานเป็นสายย่อเลยนะครับ
อ่าใช่ฮะทุกที่อ่าประตูทุกบานไปหมด
อ่า แล้วก็ข้อสามเนี่ยเขามีความเป็นดารา
อืม
ซึ่งก็ต้องมีคนนิยมอยู่บ้าง
ดาราถึงแม้ว่าจะมีสักประมาณสักห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่แบบพ่อค้าแม่ขายแม่ยกพ่อยกก็มีใช่ไหม
ก็คือไปเติมที่ทำให้เขาชนะอรรถวิทย์ไง
อ่าอ่ะแล้วครั้งหนึ่งที่เขาไปลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอย่าลืมนะพื้นที่กองทัพเยอะนะอาจารย์
อันนี้พี่กำลังจะพูดข้อต่อไป คือข้อต่อไปการเข้าไปหาเสียงในทหารนะครับ
อ่า
จุดที่เขาพูดถึงว่าคนบางคนไม่อยากเป็นทหาร แล้วจำเป็นต้องมาเป็นทหารทั้งทั้งที่เรียนจบ ตรีจบโทจากไทยจากนอกเนี่ย อันนี้พี่ว่าได้ใจทหารบางคน
ครับ
เพราะต้องรู้นะว่าคนที่จับใบแดงได้และจำเป็นจะต้องมาเป็นทหารเนี่ย มีทั้งคนที่เขาเฉยๆมีทั้งคนที่ยินดีและมีทั้งคนที่ไม่พอใจที่เขาติดใบแดง
อืมอืม
ถ้าต๊อบดูข่าวของการเลือกตั้งต๊อบจะเห็นคนเป็นลมก็มี
ใช่
<laughs> นะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่อยากเป็นน่ะดังนั้นในการที่พูดเรื่องการเกณฑ์ทหาร ค่อนข้างจะถูกใจทหารจำนวนหนึ่ง ดังนั้นมันก็เลยทำให้คะแนนในเขตทหารเขาเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะต๊อบนะ
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้มันทำให้พี่มีความรู้สึกทั้ง แปลกใจแล้วก็ตกใจ มีคนเขาพูดกันใน เฟซบุ๊ก ว่าโอ้โหเมื่อวานนี้สลิมทั้งหลายกะทิบูดกะทิเน่ากันเป็นแถวเลยทีเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่อ่า อืม
ในสามความรู้สึกคือรู้สึกว่าเออฉันทายแม่นเรื่องเพื่อไทยอันที่สองนั้นเนี่ยก็คือฉันรู้แล้วล่ะว่าคนกรุงเทพต้องการให้บทเรียนกับพลังประชารัฐและอันที่สามก็คือแปลกใจและคนตกใจที่คะแนนของพรรคก้าวไกลมาได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่อยากจะมองก็คือว่า
อืม
ถ้าตราบใดพรรคที่ต้องต่อสู้กับเพื่อไทยพรรคอะไรก็แล้วแต่นะที่ต้องสู้กับเพื่อไทย ไม่ลดลาวาศอกกันต่างคนต่างส่ง ต่อพี่จะขอเป็นหมอดูอีกรอบหนึ่ง เขตใดก็ตามที่คนของพรรค ที่ต่อสู้กับเพื่อไทยเป็นคนที่มีศักยภาพที่มีโอกาสจะชนะลงแข่งกัน พี่ประกาศล่วงหน้าเขตนั้นเพื่อไทยชนะ
อืม
สมมติว่าประชาธิปัตย์ก็ส่งคนที่มีโอกาสชนะ
อ่าอย่างหลักสี่ ครับ อืม
ไทยภักดี กล้า พลังประชารัฐ
อืม
แล้วก็มีพรรคใหม่ที่จะเกิดขึ้นพรรคสร้างอนาคตไทย
ครับ
ถ้าห้าพรรคนี้ต่างคนต่างยึดมั่นในศักดิ์ศรี ว่าไม่ส่งไม่ได้ต้องส่ง
อืม
แล้วไม่ได้ส่งคนกระจอกงอกง่อยมา
อืม
คนนี้ส่งอดีตสจ คนนี้ส่งอดีตนายกเทศมนตรีคนนี้ส่งอดีตแม่ทัพคนนี้ส่งอดีตผู้ว่าประมาณนี้นะคะ เมื่อส่งมาอย่างนี้ปั๊บพี่ประกาศล่วงหน้าเลยเขตนี้เพื่อไทยชนะและพี่จะประกาศต่อไปืด้วยว่าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล
อือห อ โอ้โหถือว่าชัดเจนเลยนะ <laughs> แล้วก็ฟันได้แบบว่าเป๊ะโป๊ะเชะเลยทีเดียวทั้งเป๊ะทั้งชัวร์นะฮะ
ไม่รู้ว่าพี่คิดอย่างนี้นะ นอกจากถ้าเกิดทำอะไรรู้ไหม
อ่าว่า
เขายอมกันพรรคกอไก่พรรคใดพรรคหนึ่งที่มีโอกาสชนะมากที่สุดส่งคนที่เป็นเต็งเข้ามา
เป็นเต็ง
ส่วนพรรคอื่นถ้าจะรักษาศักดิ์ศรีก็ส่งใครก็ได้ที่ได้คะแนนประมาณเลือกตั้งรอบนี้เจ็ดร้อยสามร้อยห้าร้อยคือส่งไปอย่างนี้เลย
อืมอืม อ่า
พอคนดูอ๋อพรรคนี้เนี่ยเขายอมให้พรรคนั้นเนี่ยได้คะแนนไปในเขตนี้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นความฝันนะคะไม่มีทาง
ไม่มีทางนะ
ไม่มีทางตอบ
อ่าแต่นี้
พรรคนี้จะไปเอาอดีตนายกเทศมนตรีมาเอาอดีตนายกอบจมาไปเอาอดีตแม่ทัพมาไปเอาอดีตผู้ว่ามา
ก็ไม่มีทาง
ก็คือต่างคนต่างมีศักยภาพเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
คะแนนกระจายวายวุ่นเพื่อไทยชนะเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
อ่า อ่านั่นคือสัญญาในอนาคตที่เราจะมองว่าก้าวต่อไปกับศึกการเลือกตั้งนะใน
อืม ก็เหมือนเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย
ครั้งหน้า
คุณชัชชาติมาแน่ๆเลย
อ่าแต่เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันหมดเลยทั้งทั้งทางพรรคกล้าทั้งทางพรรคไทยภักดีเองดูสิฮะว่าเขาเนี่ยจะมีความคิดความเห็นอย่างไรหรือมองการเลือกตั้งในอนาคตอย่างไรด้วยนะฮะเราจะมาคุยกับตัวแทนกันสดๆแต่ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาดูสิฮะว่าจะมีแรงสั่นสะเทือนถึงการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่